เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการระบายสีผลแอปเปิลนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณครูจูนเองนะคะ วันนี้คุณครูก็กลับมาสอนตามคำเรียกร้องแล้วนะคะ ที่หลายๆคนถามว่าทำไมคุณครูถึงหายไปนะคะ ก็ด้วยภารกิจหลายๆอย่างนะคะ ก็เลยไม่ได้มีเวลากลับมาทำนะคะ แต่วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนนี่เลยค่ะ การระบายสีไม้นะคะ ภาพเสมือนจริงผลแอปเปิลค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะคะ ก็จะมีกระดาษสีน้ำตาลค่ะ เราจะใช้สีขาวในการร่างนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโทนสีนะคะ ก็จะเป็นชมพูแดง แล้วก็เขียวเข้มเขียวอ่อนสำหรับลงใบนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนสำหรับลงเงาค่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะต้องวาดรูปทรงของแอปเปิลก่อนนะคะ ก็ทำเป็นคล้ายๆวงกลมเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีตรงส่วนที่เป็นก้านของเขานะคะ แล้วก็ใส่ใบค่ะ ใบก็จะเป็นรูปทรงเหมือนหยดน้ำนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาลงส่วนเงานะคะ คุณครูจะกำหนดให้ตรงนี้เป็นแสงเงานะคะ แสงจะเข้าฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็ระหว่างตรงช่วงใต้ก้านนะคะ ก็ตรงนี้นิดนึงค่ะ โอเค พอเราลงส่วนที่เป็นสีขาวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาลงสีชมพูอ่อนค่ะ ลงสีชมพูอ่อนใกล้ๆกับบริเวณของสีขาวนะคะ ลงให้ทั่วเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะใช้สีชมพูเข้มนะคะ มาเติมสีสันเข้าไปค่ะ พยายามอย่าให้ออกนอกเส้นที่เราร่างไว้นะคะ เทคนิคของการลงสีไม้ก็คือการลากสีแบบสั้นๆนะคะ เพื่อไม่ให้สีออกนอกกรอบค่ะ แล้วก็กดเข้มค่ะ แล้วก็ลงสีแดงค่ะ คัดใต้ใบไม้นะคะ เราจะค่อยๆไล่สีไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาลงบริเวณด้านล่างต่อเลยนะคะ กำหนดแสงเข้าฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีความเข้มค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะใช้สีแดงนะคะ คัดไปตาม รอยสีขาวค่ะ สีแดงสดเราจะใช้เยอะนะคะ เพราะว่าดูจาก ผลของเขาเนี่ย เขาก็จะมีที่เป็น สีแดง แล้วก็ตรงไหนที่แบบทึบแสงหน่อยก็จะเป็นสีแดงเข้มนะคะ ตรงไหนที่สว่างก็จะเป็นสีขาวๆค่ะ เสร็จแล้วก็จะลงเป็นสีแดงเข้มค่ะ ด้านล่าง ขึ้นมาตรงกลางนิดนึง จะแบบเมื่อยมือหน่อยนะคะ เพราะว่าเราต้อง ใช้การ เกร็งข้อมือค่ะ เพื่อให้แบบสีเข้มข้น แล้วก็เก็บขาวให้หมดนะคะ พอเราใส่แสงเงาเข้าไปอะค่ะ มันก็จะเริ่มดูมีมิติมากขึ้นนะคะ เราก็จะมาใช้สีแดง เก็บพื้นที่ของกระดาษทับเข้าไปในสีแดงเข้มค่ะ ก็เก็บสีแดงไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปเราจะมาลงในส่วนของใบนะคะ จะลงสีขาวไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยสีเขียวอ่อนค่ะ จากนั้นก็จะใช้สีเขียวกลางนะคะ มา ไล่โทนสีค่ะ โดยที่เราจะเว้นตรงสีขาวๆเป็นเส้นใบไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ใช้สีเขียวเข้มค่ะ โอเค จากนั้นเราก็จะ ลงสีเหลืองนะคะ มาลงในส่วนของก้านตรงนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นโทนสีน้ำตาลค่ะ แล้วก็สีน้ำตาลเข้มค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราจะใช้สีเขียวเข้มนะคะ มาใส่เป็นเงานะคะ ใต้ใบค่ะ เก็บสีแดงเล็กน้อยนะคะ เป็นสีแดงเข้มค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการระบายสีผลแอปเปิลนะคะ
Wow.